Microsoft เปิดตัวอัปเดต Windows 11 เวอร์ชัน 26H1 Build สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้ว และนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทุกคนรอคอย จินตนาการภาพสิครับ หลังจากที่เราเพิ่งได้รับ Windows 11 ยี่สิบห้า เอช สอง เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุด Microsoft ได้ส่งมอบ Build สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ของ 26H หนึ่ง ให้กับผู้ใช้ในช่อง Canary ของโปรแกรม Insider Preview แล้ว ซึ่งเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า วิธีการนี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือแต่เป็นจริง และอยู่ในขั้นตอนการทดสอบอย่างเข้มข้น โดยคาดกันว่าจะพร้อมให้ใช้งานจริงได้ตั้งแต่ต้นปีหน้า แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากขึ้น เพราะมันอาจพลิกโฉมอนาคตของ Windows เลยทีเดียว สำหรับผู้ที่อาจยังใหม่กับเรื่องนี้ลองอธิบายแบบง่ายๆก่อนนะครับ ช่อง Canary ในโปรแกรม Insider Preview คือสายสำหรับผู้ที่ชอบทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่อาจยังไม่เสถียรเหมือนกับสายอื่นๆ มันเหมือนกับการลองปั่นจักรยานใหม่ก่อนที่เพื่อนๆจะได้ใช้กันทั่วไป แต่ครั้งนี้ Microsoft อธิบายว่า วิธีการนี้ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ใช้กลุ่มเฉพาะโดยเฉพาะ และหลายสำนักข่าวต่างคาดการณ์ว่าหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ชิป ARM รุ่นใหม่ๆ เช่น Snapdragon เอ็กซ์ สอง Elite จาก Qualcomm และ Nvidia เอ็น หนึ่ง เอ็กซ์ ซึ่งทั้งสองชิปมีแผนจะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ให้ตรงกันพอดีนึกภาพถึงโน้ตบุ๊กที่บางเฉียบและใช้พลังงานน้อยลงมันอาจทำให้การใช้งานคอมพิวเตอร์แบบพกพาเปลี่ยนไปเลยนะครับ แม้ว่า Microsoft จะไม่เอ่ยชื่อแบรนด์โดยตรงแต่ในบันทึกอัปเดตก็ระบุชัดเจนว่า วิธีการนี้ไม่ใช่อัปเดตฟีเจอร์เพิ่มเติมสำหรับ ยี่สิบห้า เอช สอง แต่เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับซิลิคอนเฉพาะเจาะจง ซึ่งย้ำเตือนเราว่านี่คือเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับชิปใหม่จาก Qualcomm และ Nvidia โดยเฉพาะตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่ใช้ชิป ARM ปัจจุบันมันอาจทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่กับเวอร์ชันนี้คุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจนในเรื่องของความเร็วและการประหยัดพลังงานเหมือนกับการอัปเกรดเครื่องยนต์ในรถยนต์ของคุณให้แอร์ รงขึ้นแต่ยังคงรักษารถเดิมเอาไว้ ปกติแล้ว Microsoft จะปล่อยอัปเดตใหญ่ๆ ปีละครั้งในช่วงครึ่งหลังของปีเช่น ยี่สิบสอง เอช สอง จนถึง ยี่สิบห้า เอช สอง แต่การมาของ ยี่สิบหก เอช หนึ่ง ถือเป็นครั้งแรกที่บริษัทปรับแผนให้ยืดหยุ่นมากขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการรองรับฮาร์ดแวร์ใหม่แม้ว่าจะไม่มีฟีเจอร์เพิ่มเติม แต่ก็แสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวสำหรับเทคโนโลยีแห่งอนาคต และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาด มันไม่ใช่แค่การอัปเดต แต่เป็นการปรับตัวของ Microsoft เพื่อไม่ให้ตกขบวนในโลกที่ชิป ARM กำลังมาแรง จุดเด่นอีกอย่างที่น่าสนใจมากคือ Windows 11 26H หนึ่ง ใช้แกนระบบใหม่ชื่อ Bromine ซึ่งมาแทนที่ Germanium ที่ใช้ในรุ่น ยี่สิบสี่ เอช สอง และ ยี่สิบห้า เอช สอง ทำให้พื้นฐานของระบบปฏิบัติการได้รับการปรับปรุงอย่างใหญ่หลวง ลองนึกถึงการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เก่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่แรงกว่าและมีประสิทธิภาพดีขึ้น โดยอาจปูทางให้ ยี่สิบหก เอช สอง ในปลายปีกลายเป็นอัปเกรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Windows 11 เลยทีเดียวความหมายก็คือผู้ใช้จะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ลื่นไหลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปพลิเคชันเร็วขึ้น หรือการจัดการพลังงานที่ดีกว่า Microsoft ยืนยันว่า Build สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือ อาร์ ที เอ็ม สำหรับ ยี่สิบหก เอช หนึ่ง ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นนะครับ อาร์ ที เอ็ม ย่อมาจาก Release to Manufacturing หมายถึงเวอร์ชันที่พร้อมส่งให้ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์เช่น Qualcomm และ Nvidia นำไปติดตั้งในเครื่องของตนทันที หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนเราอาจเห็นโน้ตบุ๊ก ARM รุ่นใหม่พร้อม Windows 11 26H หนึ่ง ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว แต่ตรงนี้แหละที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจมองว่า Microsoft กำลังเน้นชิป ARM มากเกินไป และละเลยผู้ใช้ที่ยังใช้ชิป เอ็กซ์ แปดสิบหก แบบเดิมมันจะเป็นการสร้างความไม่เท่าเทียมใน ระบบนิเวศหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นการเดินหน้าเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนมากกว่า นี่คือความคิดเห็นที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกันได้ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรล่ะ อยากเห็น Windows เน้นอุปกรณ์มากขึ้นหรือไม่ หรือว่าคุณกังวลว่าจะมีปัญหาในการรองรับฮาร์ดแวร์เดิมๆ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาถกเถียงกันเพื่อให้เห็นมุมมองที่แตกต่างกัน